สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพระขึ้น 8 ค่ำ ใครที่กำลังฟังอยู่แล้วเป็นสายบุญ สายมู หรือสายเช็คดวงประจำ บอกเลยว่าวันนี้คุณมาถูกคลิปแล้วค่ะ
ตามหลักโหราศาสตร์ไทย คนเกิดขึ้น 8 ค่ำจัดอยู่ในกลุ่มคนที่เรียกว่า ผู้มีบุญเก่าหนุนนำ มีวาสนาสะสมมาแต่ชาติปางก่อน พูดง่ายๆ คือ บางคนต้องเริ่มจากศูนย์ แต่คุณนี่เริ่มจากบารมีเต็มหลอด เหมือนเกิดมาพร้อมแพ็กเกจเสริม ชีวิต VIP ไม่ต้องกดซื้อเพิ่มในแอปเลยค่ะ คนกลุ่มนี้มักมี จิตใจดี มีเมตตา สติปัญญาไว เรียนรู้อะไรเร็ว มีคนเมตตาเอ็นดู ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ และมักจะได้ชื่อเสียงจากความดี ไม่ใช่จากดราม่า
บุคลิกและนิสัย คนเกิดขึ้น 8 ค่ำเป็นคน สุขุมใจเย็น มีเหตุผล ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และมักคิดก่อนพูด ซึ่งต่างจากเพื่อนบางคนที่พูดก่อนคิดทีหลัง ด้วยบุญเก่าที่ส่งผล คุณจึงมักได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง ไม่ต้องขึ้นเสียงดัง คนก็เกรงใจ ไม่ต้องโพสต์แรง คนก็ยังให้เกียรติ นี่แหละค่ะ เรียกว่า บารมีเงียบแต่ทรงพลัง
แต่บุญสูงก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ ยิ่งสูงก็ยิ่งมีคนแหงนมอง บางคนมองด้วยความชื่นชม แต่บางคนมองด้วยความอิจฉา คนเกิดขึ้น 8 ค่ำมักเจอมารผจญในรูปแบบของคนอิจฉา ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ไม่ใช่ดวงร้าย แต่เป็นสัญญาณว่า คุณกำลังไปได้ดี จนคนอื่นเริ่มรู้สึก วิธีแก้ไม่ยากเลยค่ะ ทำดีต่อไป เงียบให้ดัง และดังให้ดี เพราะสุดท้าย ความดีจะปกป้องคุณได้ดีกว่าคำอธิบายใด ๆ
ด้านการงาน ดวงการงานของคนขึ้นเกิด 8 ค่ำเรียกว่าเด่นจากความรับผิดชอบ คุณเป็นคนที่แบกภาระได้ วางใจได้ ผู้ใหญ่เห็นแล้วสบายใจ เหมือนมีป้ายติดหน้าผากว่า คนนี้ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่เก่งตอนประชุม การงานของคุณมักนำไปสู่ ชื่อเสียง ความมั่นคง และรายได้ที่ดีขึ้นตามลำดับ ไม่ใช่รวยแบบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่รวยแบบมั่นคง นอนหลับสบาย ไม่ต้องคอยลุ้นเลขท้ายค่ะ
ด้านชีวิตครอบครัว เรื่องครอบครัวถือเป็นอีกจุดแข็งของคนเกิดขึ้น 8 ค่ำ คุณมักมีดวงครอบครัวอบอุ่น ถึงจะไม่ได้หวานทุกวันเหมือนละคร แต่เป็นความสุขแบบเรียบง่าย กินข้าวพร้อมหน้า ได้หัวเราะพร้อมกัน แค่นี้ก็ถือว่ากำไรชีวิตแล้วค่ะ ใครที่มีครอบครัวแล้วจะเป็นเสาหลักที่ดี ใครที่ยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ได้คู่ที่เป็นคู่บุญมากกว่าคู่เถียง ทะเลาะได้แต่ไม่ทิ้งกันง่ายๆ เคล็ดเสริมดวงคนเกิดขึ้น 8 ค่ำเพื่อให้บุญเก่าทำงานได้เต็มพลัง ขอแนะนำเคล็ดเสริมดวงง่ายๆค่ะ หมั่นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ เพื่อเสริมปัญญาและชื่อเสียง ฝึกสติและสมาธิ เพราะคุณเป็นคนมีจิตดีอยู่แล้ว ยิ่งฝึกยิ่งเหมือนอัปเกรดดวงจากเวอร์ชั่นปกติ เป็นเวอร์ชั่นโปร และที่สำคัญ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย คนมีบุญก็ต้องพักผ่อนนะคะ ไม่ใช่แบกโลกทั้งใบคนเดียว โดยภาพรวมแล้ว คนเกิดวันพระขึ้น 8 ค่ำคือผู้มีบุญหนุนนำ วาสนาดี มีผู้ใหญ่เกื้อกูล การงานก้าวหน้า ครอบครัวอบอุ่น มีมารผจญบ้าง แต่ก็ผ่านได้ด้วยสติและความดี เรียกว่าชีวิตอาจไม่ง่ายทุกวัน แต่ทุกวันที่ยาก คุณก็ไม่เคยเดินคนเดียวค่ะ ถ้าชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ